สวัสดีครับ สวัสดีลูกทัวร์ทุกท่านด้วยนะครับ และตอนนี้เนี่ยลูกทัวร์ที่น่ารักทุกท่านเนี่ยก็กำลังอยู่กับบริษัททัวร์อลเวงของผมหรือของเราอะไรวะ บริษัททัวร์อลเวงของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยบริษัททัวร์อลเวงของเราเนี่ยจะพาทุกท่านไปยังสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับที่มีความเป็นมาอย่างยาวนานและเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆในเมืองนครปฐมนั่นเองนะ ในเมืองนครปฐมนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยทุกท่านได้อยู่กับผมไกโอ๊ตนะครับ แล้ววันนี้ไกโอ๊ตเนี่ยก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวนครปฐมกันนะครับสำหรับสถาปัตยกรรมที่เราจะต้องไปกันเนี่ยตั้งอยู่บริเวณตำบลพระปฐมเจดีย์นะครับอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่เราจะไปจังหวัดนี้เนี่ยเราควรจะรู้คำขวัญของจังหวัดนี้กันก่อนนะครับคำขวัญของนครปฐมนะครับนั่นก็คือ อืมมา เวียนนะ ส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงามข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้นโอ้โหยาวจังวะ พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตา แม่น้ำท่าใจท่าจีน ส้มโอหวานข้าวสารขาว ส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน ส้มโอหวานข้าวสารขาว ผู้สาวงามอะไรวะ ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน ส้มโอหวาน ข้าวสารอะไรวะ ส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงาม สนะเอ่อข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามลั่นเหรอ เอ้ยงามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน ส้มโอหวาน ข้าวข้าวข้าวสารข้าวข้าวข้าวอะไรวะข้าวสารขาว ส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์งามเสียดฟ้า งามอะไรวะ สวยงามตาแม่น้ำท่าจีนว่ามันยาวมากเลยอะมันจำไม่ได้เลยว่ะ ส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน คำขวัญของพระปฐมเจดีย์นะเอ้ย คำขวัญของนครปฐมนะครับก็คือส้มโอหวานข้าวสารขาว โอ้โหจำไม่ได้จริงยอม ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงาม จำไม่ได้แล้วตอนนี้จำไม่ได้แล้ว ข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตามแม่น้ำท่าจีน ส้มส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม โอ้โหจำไม่ได้จริงว่ะ <laughs> แม่งโคตรยาวเลยใครไปจำได้วะ ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลพระปฐมงามตาส้มโอข้าวสารลูกสาวข้าวหลามสนามจันทร์พุทธมณฑล ส้มโอหวาน ข้าวสารขาวลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า งาสวยงามตาพระอะไรวะ สวยงามตาแม่น้ำท่าจีนนั่นเองนะครับไม่ไหวแล้วแม่งจำไม่ได้จริงยอม นี่ยาวชิบหาย เป็นคำขวัญที่ค่อนข้างที่จะยาวมากเลยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับยาวมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่ายาวอยู่ ก็เป็นคำขวัญที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับสำหรับ เป็นคำขวัญที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าก็พอใจที่จะ เป็นคำขวัญที่เอ็มเปิด เป็นคำขวัญที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าเราก็พอจะจำกันได้นะครับในส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวไกด์เนี่ยก็จะมาพูดถึงตราประจำจังหวัดของจังหวัดนครปฐมกันมั่งนะครับ ในส่วนของตราประจำจังหวัดนครปฐมนะครับก็จะอยู่ในรูปของ เจดีย์ นะครับ เจดีย์สีทองใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นรูปลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมี ตามงกุฎนะครับที่อยู่ติดกับพระปฐมเจดีย์นั่นเองนะครับซึ่งเจดีย์เนี่ยจะหมายถึง เจดีย์โสนะนะครับแล้วก็เจดีย์อุตระนะครับในส่วนของมงกุฎเนี่ยก็จะหมายถึงพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่สี่นั่นเองนะครับก็จะเป็นในลักษณะตัวแทนของรัชกาลที่สี่นะครับ แม่พูดอะไร ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์และสร้างพระปฐมเจดีย์นี้ขึ้นมานะครับก็จะอยู่ในรูปลักษณะนี้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนครปฐมเนี่ยใช้ตัวย่อว่านอถอนะครับ โอเคครับ เราก็รู้คร่าวๆเกี่ยวกับนครปฐมไปแล้วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องสถานที่ที่เราจะไปกันเลยดีกว่านะครับ ที่ที่เราจะไปเนี่ยนั่นก็คือ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารนั่นเองนะครับ หรือวัดพระปฐมเจดีย์นั่นเองอ่าในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวไกด์จะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆของวัดพระปฐมเจดีย์กันก่อนนะครับ วัดพระปฐมเจดีย์นะครับก็จะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ เป็นในทรงของ ชนิดราชวรณะ ราชวร ชนิดราชวรณมหาวิหารนะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ที่ตำบล พระปฐมเจดีย์นะครับอำเภอเมืองนครปฐมและจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยที่ไกด์จะพูดถึงเนี่ยก็คือสถาปัตย์ที่ค่อนข้างที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือ พระปฐมเจดีย์นั่นเองนะครับ พระปฐมเจดีย์เนี่ยจะอยู่ในลักษณะของคล้ายๆกับระฆังนะครับที่คว่ำลงนะครับ แล้วในส่วนนี้เนี่ยก็จะมี และทรงพระปฐมเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นทรงแบบลังกานะครับที่สร้างขึ้นมา ทรงลังกาแบบสุโขทัยนั่นเองนะครับ ซึ่ง พระปฐมเจดีย์เนี่ยสร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่สี่นะครับหรือว่าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งท่านได้สร้างขึ้นมาแบบเจดีย์เนี่ยถึงสองลักษณะนะครับ นั่นก็คือลักษณะของ แบบอินเดียนะครับที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับในยุคของ พระเจ้าอโศกนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบขอมโบราณนะครับ ไม่เอาดิ ซึ่งพระปฐมเจดีย์เนี่ยนะครับก็สร้างขึ้นมาในสมัยของรัชกาลที่สี่นะครับหรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งได้สร้างครอบเจดีย์ทั้งสององค์ใช่ไหมอ่ะ ได้แก่เจดีย์ที่เป็นลักษณะแบบอินเดียนะครับในสมัยยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับแล้วอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบขอมโบราณนั่นเองนะครับ โดยการที่พระปฐมเจดีย์เนี่ยได้สร้างเจดีย์องค์ใหม่ครอบองค์เก่าเนี่ยนะครับไกด์เนี่ยอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่ายังจะมีพระบรมสารีริกธาตุเอ้ยไม่ใช่ดิพระเขาเรียกว่าอะไรวะ เอาใช่เหรอพระพระภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ด้วยเหรอ ซึ่งภายในเนี่ยยังจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้วยนะครับ ต่อมารัชกาลที่หกก็บูรณะใหม่นะครับแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็ได้เรียกกันว่าองค์พระนั่นเองนะครับหรือพระปฐมเจดีย์ แล้วไกด์อยากจะบอกนะครับว่าหากเรามาพระปฐมเจดีย์แล้วเนี่ยหรือว่าวัดพระปฐมเจดีย์เนี่ยเราไม่ควรจะพลาดการมากราบพระกันนะครับซึ่งการมากราบพระในพระวิหารเนี่ย อะไรวะพระวิหารอะไรวะ ซึ่งการมากราบพระนะครับไกด์ก็ขอพูดถึงสถาปัตยกรรมต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือพระวิหารนะครับหรือซุ้มพระวิหารทางทิศเหนือนะครับ หากเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะไม่พลาดที่จะมากราบพระนะครับ ซึ่งพระในพระวิหารเนี่ยนั่นก็คือพระร่วงโรจนะใช่ไหมพระร่วงโรจนโรจนฤทธิ์ใช่ไหมแม่ เราก็ต้องมากราบพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นพระปางห้ามญาตินั่นเองนะครับ พระพุทธรูปปางห้ามญาติที่อยู่ในลักษณะของศิลปะสุโขทัยนะครับ ซึ่งรัชกาลที่หกเนี่ยได้อัญเชิญมาจากเมืองศรีสัชนาลัยนะครับ ในจังหวัดสุโขทัย และโปรดเกล้าให้บูรณะองค์พระขึ้นใหม่และนำมาประดิษฐานไว้ซุ้มวิหาร และโปรดเกล้านะครับให้บูรณะองค์พระขึ้นใหม่นะครับ แล้วก็เอามาประดิษฐานไว้ที่ซุ้มวิหารทางด้านเหนือนะครับ โดยที่ชาวบ้านเนี่ยก็จะเรียกพระองค์นี้นะครับว่าพระร่วงนะครับ หรือเราจะมักจะเรียกกันสั้นๆว่าหลวงพ่อพระร่วงนะครับ โอ้ยมันไม่ขึ้นไปให้อ่ะเมาส์ไม่มีเนาะได้ทรงเปลี่ยนรูปใหม่เป็นพระสมสถาปัตยกรรมไทยรูประฆังคว่ำยอดแหลม เดี๋ยวไกด์เนี่ยจะขอกลับไปพูดถึงเรื่องพระปฐมเจดีย์ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไล่มาเป็นลำดับของรัชกาลถึงปัจจุบันเลยนะครับ นั่นก็คือเริ่มจากรัชกาลที่สี่นะครับ ก็ในสมัยของรัชกาลที่สี่เนี่ยก็จะเป็นในรูปลักษณะของระฆังคว่ำนะครับ แล้วก็เป็นการก่ออิฐขึ้นมา ยอดสูงนะครับ ยอดสูงแหลมเลย แล้วก็จะมีซุ้มในส่วนของซุ้มระฆังล้อมรอบเลย แล้วในส่วนของรัชกาลที่ห้านะครับก็ได้เอ่อ เอ่อ ปฏิสังขรณ์หรือว่าสร้างเพิ่มขึ้นมาจากรัชกาลที่สี่นะครับโดยการที่ใช้กระเบื้องเคลือบนะครับเอ่อ แปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่แปะ อ๋อใช้กระเบื้องประดับประดับกระเบื้องเคลือบรอบองค์ โดยรัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ประดับกระเบื้อง โดยรัชกาลที่ห้าเนี่ยได้เอ่อประดับกระเบื้องเคลือบนะครับรอบองค์พระปฐมเจดีย์เลยและในส่วนนี้เนี่ยยังสร้างพระวิหารคดเพิ่มขึ้นมานะครับให้ชาวบ้านเนี่ยได้เดินดูกันด้วย ในส่วนต่อมาเป็นส่วนของรัชกาลที่หกนะครับ ทรงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์วิหารหลวงทางทิศตะวันออกให้เขียนจิตรกรรมฝาผนัง ภาพพระปฐมเจดีย์สามองค์และเทพชุมนุม ทรงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์นะครับในส่วนของพระวิหารหลวงนะครับทางทิศตะวันออกแล้วก็ได้ทำการ สั่งให้มีการเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะครับขององค์พระปฐมเจดีย์ทั้งสามองค์เนี่ยแล้วอยู่ในมีลักษณะของเทพชุมนุมอ๋อไม่ใช่ดิมันเรียกว่าเหี้ยอะไรวะ และเทพชุมและเทพชุมนุมนะครับ แล้วก็ได้อัญเชิญพระร่วงโรจนฤทธิ์เนี่ยนะครับมาอยู่ที่ซุ้มวิหารเหนือนะครับ โปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพระผอบคืออะไรแม่ พระผอบบรรจุพระราชสีสางคลางในอะไรอะ อะไรอะมันอะไรคำแม่งโอ้ ใช้คำปัญญาอ่อนมากเลย อ่านไม่ออกเลยอะ ทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระ พระผอบบรรจุพระราชสี สีลางลังคารเหรอแม่ คืออะไรวะปัญญาอ่อนมากเลยแต่ละอันแม่งจะยี่สิบนาทีนะเพราะโอ๊ตอ่านมันไม่ออกเนี่ย คลิปแม่งจะเอาหัวอัพไม่อัพนานเพราะอย่างเงี้ยโอ๊ตต้องมานั่งแบบตัดอีก โอ๊ตเพราะอะไรรู้ไหมเพราะโอ๊ตอ่านไม่ออกนั่นแหละ ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับก็ได้ทรงโปรดเกล้านะครับให้มีการ อัญเชิญผอบบรรจุราชสีลังคาร อัญเชิญผอบบรรจุนะครับราชสีลังคารของรัชกาลที่หกให้มาไว้ที่พระล่วงโลด พระล่วงโลจนฤทธิ์นะครับ รัชกาลที่เก้าได้โปรดเกล้าให้กรมศิลปากรช่วยซ่อมบำรุงพระประธานในพระอุโบสถ แล้วก็ เปลี่ยนกระเบื้องประดับองค์เจดีย์ใหม่ แล้วต่อมานะครับในสมัยพระบาทสมเด็จ แล้วต่อมานะครับในสมัยของรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะครับ ก็ได้มีการเอ่อเปลี่ยนกระเบื้องที่เคลือบเจดีย์นะครับ แล้วก็ได้มีการสั่งให้บูรณะในส่วนของ พระประธานในพระอุโบสถใหม่นะครับ โดยกรมศิลปากร ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่าแม่งปัญญาอ่อนมากเลย สิ่งแต่ละอันจำไม่ได้เลยนะ มันปัญญาอ่อนเกินอ่ะ โอ้แล้วพระอุโบสถอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีพระอุโบสถเหรอวะ ไม่คือทำไมโอไม่เห็นพระอุโบสถเลยอะแม่ มีแต่วิหารอะ ทั้งๆที่มันเขียนว่ามีพระอุโบสถนะ แต่มันไม่มีพระในพระอุโบสถเหรอวะ
อืม
ไม่แต่มันมีโปรดเกล้าให้กรมศิลปากรมาซ่อมพระประธานในพระอุโบสถเนี่ย และพระอุโบสถมันไม่มีข้อมูลเลย งงว่ะ ไม่มีข้อมูลพระอุโบสถเลยนะ สถาปัตยกรรมที่วัดบอกที่วัดมาเนี่ย มีแต่องค์พระปฐมเจดีย์อย่างเดียวเลย พระอุโบสถอยู่ไหนอ่ะ เกินไปไหมเนี่ย จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เป็นจังหวัดที่มีความรุ่งเรืองในอดีตกาลนะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ โดยที่เราก็สามารถเดินทางไปได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับบริษัททัวร์โอละเวงของไกด์นะครับ ไกด์โอ๊ตนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้จะถึงพระปฐมเจดีย์กันแล้วนะครับ ซึ่งนอกจากวันนี้เนี่ยที่เราจะได้มาเที่ยววัดดังวัดเก่าของนครปฐมนะครับ และได้มากราบไหว้พระปฐมเจดีย์เนี่ยเราอาจจะได้ รับความรู้จากไกด์นะครับ แล้วก็ได้ไปกราบไหว้พระปฐมเจดีย์เพื่อให้เราเนี่ยได้สบายใจหรือว่าเขาเรียกว่าไงแม่เราไปกราบไหว้พระเราได้อะไรอ่ะได้บุญเหรอ
อืม ความเป็นสิริมงคล
หากเราไปกราบ
ต่อชีวิต
หากเราไปกราบไหว้เนี่ยเรา หากเราไปกราบไหว้เนี่ยเราอาจจะเป็น หากเราไปกราบไหว้เนี่ยเราอาจจะได้สิริมงคล กลับมาจากชีวิตนะครับ ได้ทำบุญนั่นเองนะครับ เราเราก็จะได้ความสบายใจกลับมาด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยไกด์ก็ขอจบทริปทัวร์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไกด์ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าลูกทัวร์ทุกท่านนะครับจะกลับมาใช้บริการของบริษัททัวร์อลเวงของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้นะครับไกด์ขอ ขอบคุณและสวัสดีครับ